สวัสดีค่ะมาพบกับสาวย่าอีกแล้วนะคะมาพบกับสาวย่าพากินกันแล้ว วันนี้สาวย่าจะพามากิน ตำปูทะเลเดือดค่ะตำ <laughs> ผักเยอะๆ มีขนมจีนด้วย ก่อนจะมาแซ่บๆกับสาวย่าก็สาวย่าขอบคุณนะเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทุกคนนะคะ ที่แวะเวียนมาคอมเมนต์นู่นนี่บ้างขอบคุณทุกคนค่ะ ทุกคนมีความหมายสำหรับสาวย่ามากนะคะ แล้วก็ ก่อนจะมาแซ่บๆกับสาวย่าสาวย่าฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้สาวย่าด้วยสาวย่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้สาวย่าด้วยนะคะ สุขสันต์วันอาทิตย์นะคะ วันนี้ใครไปเที่ยวก็ขอให้มีความสุข ใครไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้อะไรก็อาจจะ ซื้ออะไรมาทำกินกับครอบครัว ไม่ว่าจะอยู่หนแห่งใดก็ช่างค่ะจะทำอะไร ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สู้ๆค่ะสาวย่าเป็นกำลังใจให้มาค่ะ พูดมากเดี๋ยวน้ำลายจะกระเด็นลงหมดมากค่ะ มีผักก็เยอะๆนะคะ ขนมจีนด้วยอะ ช่ำๆสาวย่าเนี่ยกินขนมจีนทีไรเนี่ยกลัวแต่มันจะดีดตาสาวย่าเนี่ยนะนี่ ชอบมากเส้นเนี่ย ปูก็แซ่บ ก็ คำใหญ่ๆไปไม่ว่า ขอโทษขออภัยนะคะถ้าสาวย่าทำอะไรผิดพลาดไปไม่ถูกอกถูกใจใครก็ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่ต้องบูลลี่กัน แซ่บ มาละ ปูสาวย่าดอง จะใช้คำว่าดองเหรอ หรือใช้คำว่าแช่ น้ำปลาไว้เมื่อวานเนี้ย น้ำปลาก็ไม่ใช่น้ำปลาล้วนๆอ่ะผสมชูรสลงไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะเค็มเกิน สาวย่าชอบกินชูรสค่ะ พูดตามความจริงเลย ตอนเด็กๆสาวย่า เขาฮ้องอยู่ก่อน ดูดข้าวหรืออมข้าว สาวย่าเคยใส่ผงชูรสโรยลงไป มันเลี่ยนๆไงไม่รู้นะ นี่เรื่องจริง ชอบ ทีก็ใส่มะนาว ขอโทษขออภัยนะคะ ถ้ากินไม่สุภาพเรียบร้อยก็ บางคนก็บอกสาวย่าทำไมไม่เอาไอ้นั่นมาล่ะ สาวย่าก็นึกว่าสาวย่ามีฟันเนาะ นึกว่าฟันฉลาม สาวย่าก็เลยบ่ได้เอากรรไกรมา สาวย่าสิมาเสียเวลาตรงแกะกะปูนี่บ่วะ ระวังนะคะบางทีเดี๋ยวว่าว้าวแต่ผู้อื่นบาดแล้ว สงสัยจะต้อง อะไรเนาะ เออ สะแงง กินแบบใหญ่ๆให้ดูก่อนเนาะ แล้วค่อยมาเก็บรายละเอียดทีหลัง <laughs> ขอโทษนะคะ เดี๋ยวกินปูมันก็ต้องอย่างนี้เนาะ จะไปเรียบร้อยจังใดแล้วค่อยก็ได้ แสดงฟันยังดีอยู่แล้วนี่ ปั๊บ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  โอ้โห ไม่ได้เป็นข้าวเลยล่ะ แต่มันก็เป็นกลิ่นของปูนะเนาะเดี๋ยวจะหาว่าเว้ย มันก็เป็นกลิ่นของปูนั่นแหละค่ะมัน อืม ไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยเก็บรายละเอียด <laughs> โอ้ คลิปนี้สาวย่าจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะคะ ลมแรงมาก เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าว่าสาวย่าจะพากินอะไรนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้าแวะเวียนเข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ก่อนจากกันสาวย่าก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe สาวย่าด้วยนะคะ เดี๋ยวสาวย่ากินต่อหลังกล้อง แล้วก็จะเก็บรายละเอียดค่ะ เพราะว่าใช่ไหม บางทีขาปูเขาจะมีเนื้ออยู่นะคะ ทุกคนคะสุขสันต์วันอาทิตย์นะคะ สู้ๆค่ะ สาวย่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย